ค่าเฉลี่ยของคนที่สอบผ่านนะใน ที เอ สามวิชาและได้เป็นผู้สอบบัญชีภาษีอากรเนี่ย ผมเชื่อว่าค่าเฉลี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งปีครึ่ง คือหนึ่งปีครึ่งนี่คือของคนทั่วไปที่มาลงสนามนี้นะครับ ก็คือความรู้แบบกลางๆ ไม่ได้เก่งหวือหวา คนเก่งมันก็จะอาจจะรอบสองรอบผ่านอะไรเงี้ยนะ แต่ผมเชื่อว่าคนระดับกลางๆเนี่ย ประมาณปีครึ่งถึงสองปีเนี่ย เป็นอย่างนี้แหละ ส่วนใครก็ตามที่เก่งคุณจะได้ ครั้งเดียวหรือสองครั้งก็ก็มันเป็นโชคดีของคุณไปนะครับ แต่สำหรับคนที่แบบมีความรู้กลางๆ ทั่วๆไปเรียนก็ได้ประมาณสักสองกว่าไม่ถึงสามอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็ทำงานก็อาจจะทำไม่ตรงสายบ้าง แต่อยากจะเป็นผู้สอบบัญชีภาษีอากรแล้วมาติวมาติวแบบ เอ่อถ้าเต็มร้อยติวสักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับติวแบบนั่งนั่งเรียนนั่งดูวิดีโอผมเนี่ยสักสามสักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์พอ ผมเชื่ออยู่ในช่วงปีครึ่งสองปีก็ผ่านแล้ว ต้องผ่านนะ โดยทั่วๆไปนะครับ ส่วนคนอื่นๆ บางคนที่แบบสอบแล้วสามปียังไม่ผ่าน หรือบางคนที่แบบว่า สอบผ่านไปแล้วตัวหนึ่งอีกสองตัวไม่ผ่านนาทีจนหลุดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็มันก็จะหมดกำลังใจ เพราะว่าเรามาสอบแล้วเคยได้แล้วมันต้องหลุดไป เพราะว่ามันอีกสองวิชาเราทำไม่ได้ภายในสามปีมันก็ต้องหลุด ผมก็เลยบอกว่าอย่าอย่าพยายามทำให้มันถึงขั้นให้มันหลุดเลย เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเตรียมตัวสอบอยู่สามปี แล้วคุณสอบไม่ผ่านนะผมก็คิดว่ากำลังใจมันก็ถูกถอดออกไปนะครับ ดังนั้นอย่าอย่าปล่อยให้ระยะเวลามันกินกำลังใจเราเกินสามปี สรุปก็คือคุณควรจะต้องจริงจังในช่วง แรกๆเลย ปีสองปีเนี่ยเอาให้ผ่าน เพราะถ้าเกิดสามปีไม่ผ่านแล้วกำลังใจมันหมดคุณก็ไม่อยากสอบผ่านแล้วนะครับ ผมก็ ผมก็ไม่ happy เหมือนกันในการที่มาติวกับผมแล้วไม่ผ่านด้วยนะครับ แม้ว่าจะมีหลายๆคนก็บอกว่ามาติวบัญชีกับผมเท่านั้นวิชาอื่นไม่ต้องมาติวนะครับไปติวกับที่อื่นก็ไม่เป็นไรก็คุณคิดว่าที่ไหนดี คุณคุณก็ไปติวที่นั่นมันก็เหมาะสมตามตลาดเสรีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า จะมาติวอะไรกับผมก็ตามเนี่ยผมก็อยากให้สอบผ่านภายในสามปีนะครับ แล้วก็ไม่อยากให้อยู่เลย สมัยก่อนเนี่ยบอกว่าติวกับ Yellow นะ ติวได้ตลอดชีวิต ผมก็อยากให้ทุกคนได้มีโอกาสที่จะ สอบผ่านกันได้นะจ่ายเงินครั้งเดียวติวได้ตลอดชีวิตเลยพอไอ้คำว่าติวได้ตลอดชีวิตเนี่ยมันไปทำร้ายเขาก็คือฉันอยากจะติวเมื่อไหร่ฉันก็ติวเพราะว่าที่นี่ให้ติวได้ตลอดอยู่แล้ว ก็ไม่สอบผ่านนาทีเพราะว่าฉันไม่รีบเร่งเพราะว่าให้โอกาสยาวนาน ผมก็ตัดออกมาจากตลอดชีวิตกลายมาเป็นสามปีเพราะคิดว่าอ่ะ ในสนามสอบเขาให้คุณเก็บสะสมได้สามปีผมให้ถึงสามปีเลย เพราะไอ้สามปีนี้มันก็ทำให้คุณก็บอกว่าโอ้เดี๋ยวไปรอในปีที่สามสุดท้ายก็ได้แล้วมันก็สุดท้ายก็ มาอ่านตอนท้ายๆที่มันจะหมดรอบมันก็ไม่ทันอีกนะครับ ผมก็เลยปรับบอกว่า แบบนี้ดีกว่า ผมให้คุณติวได้แค่ปีหนึ่งแล้วกันคุณจะได้รีบเร่งที่จะสอบให้ผ่านหน่อยเพราะถ้าเกิดคุณรีบเร่งที่สอบให้ผ่านคุณเลยมาสักปีครึ่ง มันก็ก็ดีคุณจะได้สอบภายในปีครึ่งผ่านหรือถ้าเกิดมันช้าไปอีกสองปีก็ยังดีอะไรเงี้ยมันจะทำให้คุณรีบเร่งเพราะว่าด้วยเงินที่คุณจะต้องจ่ายเพิ่มคุณก็ไม่อยากจ่ายใช่ไหมสมมติว่าต้องมาต่อต่อการเรียนกับผมอีกผมก็เลยเนี่ยแหละก็เลยทำให้คุณบีบตัวเองว่า เมื่อเริ่มสตาร์ทเริ่มจ่ายตังค์กับผมแล้วคุณจะได้อ่านเองเพราะเดี๋ยวบนเว็บไซต์ของผมมันมีอายุแค่เพียงปีเดียวนะครับดังนั้นก็สรุปพูดมาทั้งหมดก็กำลังจะบอกว่า อย่าพยายามให้ตัวเองสอบยาวนานเกินสามปีเลยมันจะหมดกำลังใจและจะถอดใจไปนะครับดังนั้นเมื่อเริ่มจ่ายตังค์เมื่อติวแล้วก็ดูมันให้ เต็มที่เลยนะดูบนเว็บไซต์ผมอะผมก็ให้เรียนได้ตลอดเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงคุณก็ดูกันได้ตลอดนะครับวิดีโอก็มีสอนครบนะฮะ สอนครบเนื้อหาบางเนื้อหาที่ไม่มีก็เพราะว่ามันไม่เคยออกข้อสอบหรือมันไม่ต้องเน้นเช่นต้นทุนมาตรฐานเงี้ยมันไม่เอามาออกข้อสอบอัตนัยอ่ะมันอาจจะมีปรนัยข้อสองข้อก็ตัดทิ้งไปเหอะคุณเอาเวลาไปทุ่มเทกับเนื้อหาหลักๆดีกว่า นะครับหรือเงินลงทุนอย่างเงี้ยมันอาจจะออกมาออกข้อหนึ่งหรือสองข้อในปรนัยเป็นเรื่องของการปรับมูลค่าเป็นราคายุติธรรมผลต่างกำไรขาดทุนที่ยังไม่เกิดขึ้นเท่าไหร่มันก็เล็กน้อยอย่างเงี้ยคุณก็ไม่ต้องไปเสียเวลาดูมัน คุณไปดูเนื้อหาที่มันจะต้องจำเป็นเช่นลูกหนี้สินค้า ค่าเสื่อมราคาต้นทุนสั่งทำอะไรอย่างเงี้ยผมก็อยากจะให้เป็นอย่างนั้นนะครับคุณก็ ไปดูมันมาเพราะผมโฟกัสไว้ให้หมดแล้ว